กรรมการเดินรวบรวมคะแนนครับ แล้วก็หันไปชูมือให้ทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นเสือภูมิตี๋น้อยคชินครับ
เสือภูมิเป็นไงบ้าง
ใจครับ
ก่อนชกคิดว่าจะชนะง่ายแบบนี้ไหม
ก็ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้
แล้วเรามั่นใจตั้งแต่ยกไหน
แต่ขึ้นเวทีแล้ว
เราได้ใหญ่ด้วย ได้ใหญ่ด้วยแต่ซ้ายแทงราคา แล้วเขามีอะไรน่ากลัวไหมโจโจ้
ก็ ล็อกคอมัดเหลี่ยม
ก็วันนี้ก็ถือว่าชนะขาดนะแล้วอยากเจอใคร
แล้วแต่โปรโมเตอร์
น้ำหนักเท่าไหร่
41
41 กิโลนะ แล้วได้ฉีดเท่าไหร่
ได้เยอะอยู่ครับ
เท่าไหร่
พี่หนุ่มบางกะดีก่อนขึ้นบอก70,000
วันนี้ก็ถือว่าชนะง่ายนะ ต่อยง่ายหน่อย แล้วอยากจะขอบคุณใครบ้างไหม
เสียแก่พีเคที่ดูแลตอนผมซ้อมแล้วขอบคุณพี่หนุ่มบางกะดี
เฮ้ยเรามาซ้อมพี่เคนานไหม
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์นะ ก็ถือว่าวันนี้โชว์ความดีนะ โอเคขอบคุณครับเสือภูมิ